สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบเรานะคะ ป้าหลานพาเพลิ
ป้าหลานพาเพลิ
น
น
ค่ะ ป้าออฟฟี่ค่ะ
ชมพู่นะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่พิเศษอีกแล้ว ทุกๆวันของการส่งรถใหม่ๆ ก็จะเป็นวันที่พิเศษเนาะชมพู่เนาะวันนี้ค่ะ
ใช่
จะเห็นพวกเราอยู่ในรถคันนี้นะคะ รถอะไรคะชม
รถ test อุ้ยทำไมเราต้องได้นั่งรถ test อ่ะวันนี้เพราะว่าชมไม่ใช่ลูกค้านะจริงๆไม่ใช่ลูกค้าแต่ทำไมได้นั่ง
เพราะว่าวันนี้ค่ะอย่างที่พี่ออฟบอกไปว่ามันเป็นวันที่พิเศษมากๆค่ะ วันนี้ใช่พิเศษใส่ไข่มากเลยค่ะ
พิเศษอีกแล้ว
วันนี้เราจะไปรับลูกค้านะคะ ลูกค้าของเรานะคะ จะมารับรถใหม่ที่โชว์รูม
โอ้โห
แล้วคิดดูว่าโชว์รูมของเรานะคะ มีบริการรถ test drive ที่จะไปรับถึงหน้าบ้านเลย
โอ้ดีเนาะ
โอ้โหดีมากจ้าสมัยก่อนดิฉันไปรับรถนะคะดิฉันต้อง
นั่งรถเมล์จ้า
นั่งรถเมล์ค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยคือน้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถคันแรกของน้อง
อื
แล้วน้องอ่ะ
ม
ไม่มีรถมา คือโดยปกติแล้วลูกค้าหลายๆคนเนาะก็คือจะเกรงใจพวกเรา ก็อาจจะนั่งแก๊ปนั่งแท็กซี่มาเนาะแต่ทีเนี้ยพี่ออฟก็มองว่ามันอยู่ใกล้อ่ะมันอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะคะเราก็สามารถที่จะไปบริการลูกค้าได้ค่ะ
ใช่
ไปกันเลยนะคะ ไป
ตามไป
ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ หมู่บ้านยลภาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะมารับลูกค้าอยู่ในซอยหนึ่งเนี้ยค่ะ
มาทำไมนะฮะ
มารับลูกค้าค่ะพี่เขาบ้านอยู่ในเนี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็มารับคุณลูกค้าแล้วนะคะอยากให้น้องหน่อยคนสวยแนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะชื่อนิดหน่อยค่ะ
ค่ะน้องนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงค่ะ <laughs> ชื่ออะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเนยค่ะ
อ๋อ น้องเนยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็มารับลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ ไปรับรถนะคะ รถ Mazda 3 New Mazda 3 นั่นเองที่เราบอกไปว่าเราจะมารับลูกค้าสาวสวยนะคะ น้องหน่อยค่ะทีเนี้ยพี่ออฟจะขออนุญาตสอบถามเนาะว่าทำไมน้องหน่อยถึงเลือก Mazda 3
โดยส่วนตัวหนูมองว่ามันตอบโจทย์กับหนูมากที่สุดว่าหนูชอบขับรถอยู่แล้วหนูว่าภายในมัน ดูเหมาะกับหนูด้วยค่ะแล้วก็ รถเงียบมากๆช่วงล่างดีด้วยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็พี่แอบได้ยินว่าพี่สาวก็ใช้มาสด้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูลองไปขับของพี่สาวก่อน
อ๋
ใช่ค่ะก็เลย
อื
อ
ตัดสินใจเอามาด้า
ม
พี่สาวใช้เป็นมาสด้ารุ่นอะไรคะ
มาด้าสองค่ะ
มาสด้า2นะคะ โอ้ขนาดมาสด้า2ยังขับดีแล้วก็
ใช่
เงียบนิ่งนะคะ และที่สำคัญค่ะประหยัดน้ำมันมาก <laughs> มากที่สุดถ้าใครได้ใช้แล้วจะติดใจเนาะเตง
มากค่ะขับ พลัง ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยหนูก็เลยว่าเออตั้งธงว่าต้องเป็นมาสด้า3เท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือแบบ เคยปรึกษาเซลล์คนอื่นแล้วเขาแบบว่าลองเปลี่ยนรุ่นไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกไม่ไม่ไม่เอาดีกว่าก็เลยเปลี่ยนเซลล์
เออ
โอ้ย
เอออันนี้ดิฉันไม่ได้แบบว่า <laughs> ยังไม่ได้ถาม <laughs> ใช่น้องก็เล่าให้ฟังเนาะว่าฉันอัดอั้นตันใจมากเลยแบบว่าฉันอยากได้มาสด้า3เข้าใจลูกค้าอยู่นะ
ใช่
คือแบบ
ไม่เป็นเราเราก็เป็นเหมือนกันไง
เออมันมีความรู้สึกแบบอ่ะฉันจะซื้อรถสีเนี้ยคันเนี้ยจะซื้อรุ่นเนี้ยแล้วก็เงินพร้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้แบบคือที่บ้านเราก็ใช้มาสด้า2อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราจะซื้อรถ
ใช่
ที่เหมือนเดิม segment เดียวกันมาอีกมันก็รู้สึกว่ามันจะซื้อมาทำไมอะเนาะแต่ทีเนี้ยน้องหน่อยก็มองว่าเฮ้ยแบบอยากได้มาสด้า3ทีเนี้ยพี่อ๊อฟอยากทราบเหตุผลว่าเออที่ทำไมเขาถึงแบบแนะนำเป็นมาสด้า2ไม่ทราบว่าติดอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแบบทำไมเขาถึงแนะนำเพราะ มันน่าจะเกี่ยวกับว่าเรื่องไฟแนนซ์อะไรค่ะใช่
เคร อ๋อเรื่องไฟแนนซ์เรื่องเครดิตใช่ไหม
อื ม
ใช่ค่ะ
คะ ก็คือว่าเราแจ้งเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าพี่สาวเราอะค่ะจะเป็นผู้ซื้ออยู่แล้วถูกไหมคะพี่สาวทำงานอะไรคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทำงานเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทนะคะก็คือในส่วนของพนักงานบริษัทอะถามว่าออกรถได้ไหม
ใช่
ออกรถได้ค่ะมีเครดิตดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เห็นน้องหน่อยเล่าให้พี่ออฟฟังเนาะว่าเขาอาจจะประเมินมาว่า
ค่ะ ค่ะ
รายได้ของตัวคุณลูกค้ามันใกล้เคียงกับค่างวดทีเนี้ยก็เลยอาจจะ ไปต่อไม่ได้เขาแจ้งลูกค้าแบบนี้เลยไหมเตงหรือว่าแจ้งขั้นตอนแบบว่าของไฟแนนซ์แบบไหนหรือหายไปเลย
หนูปรึกษามาสองเซลล์เซลล์คนที่สองนะหายไปเลยค่ะแต่ว่าเซลล์คนแรกก็แบบประมาณแบบว่าเปลี่ยนรุ่นรถดีไหมครับอะไรอย่างเงี้ยหนู
อ๋อ
พี่สาวหนูก็เลยแบบว่าจะเอาดีหรือไม่เอาดีแต่ว่าอยากได้ก็คืออยากได้มาด้าสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ ก็เลยแบบว่าอ่ะคนที่สองก็หายไปเลย
<laughs>
<laughs> หายไปเลยเนาะแล้วก็มาเจอพี่ออฟเป็นคนที่สามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นใครแนะนำมาคะน้องหน่อย
เออเป็นแม่แม่ที่รู้จักกันเนี่ยค่ะนับถือแกเป็นแม่
อ๋อ
อีกคนที่สองใช่
เป็นคุณแม่ที่รู้จักกันแนะนำมานะคะ
ใช่
แล้วก็คุณแม่ก็ <laughs> ขายของอยู่ใกล้ๆบ้านพี่ออฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็แบบ เออแบบเอ้ยรู้จักนะว่ามีเซลล์ที่เขาขายมาสด้า
ใช่ค่ะหนูก็ปรึกษาแกเรื่องแบบว่าหนูแบบ
อ่า
ไม่ผ่านเลยแบบทำยังไงดีแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยบอกว่าแม่รู้จักเซลล์มาสด้าอยู่แบบเออเดี๋ยวแม่แนะนำให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลย ให้เบอร์ติดต่อไปทางพี่ออฟใช่ไหมคะ
ค่ะพี่ออฟก็เลยโชคดี
ใช่
<laughs> โชคดีได้ดูแลลูกค้านะคะแต่ว่าในส่วนของการทำงานของพี่ออฟมาค่ะก็พี่ออฟอะจะค่อนข้างที่จะถามลูกค้าค่อนข้างเยอะมาก
เยอะ
เยอะแบบละเอียดอะเพราะว่าเพื่อที่จะทำให้เขาเรียกอะไรอะ
มันผ่านง่ายๆอะเนาะ
ทำใช่ทำให้การเซ็นสัญญาค่ะมันผ่านง่ายที่สุดสำหรับลูกค้าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พี่ออฟก็จะเป็นคนที่ประเมินเบื้องต้นของลูกค้าอยู่แล้ว จะนำข้อมูลทุกอย่างอะไปปรึกษาพี่ไฟแนนซ์โดยตรง เพื่อที่อย่างที่บอกค่ะลูกค้าจะได้ผ่านง่ายแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น gift set มาสด้าที่พี่ออฟแถมให้มาแต่ว่าตัวเองอาจจะตั้งตรงนี้ก็ได้ตั้งตรงไหนก็ได้นะคะเปลี่ยนที่ได้จ้ะอันนี้มันเป็นแผ่นรองเฉยๆก็จะมีสครับเพจแท้ด้านหลังด้วยเห็นไหมคะ
เปลี่ยนที่ได้เหรอคะ ค่ะอันนี้ค่ะ
ใช่ใช่มันจะ4ชิ้น มีคู่หน้าคู่หลัง ก็จะมีฐานท้ายให้นะคะฐานท้ายแล้วก็มีสายพ่วงแบตที่พี่ออฟแถมให้เอาไว้ยามฉุกเฉินเนาะแล้วก็เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์เอาไว้เช็ดรถนะคะผ้าสำหรับเช็ดรถนะคะจะมียางอะไหล่มีซับวูเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเครื่องเสียง
ค่ะ
Bose อันนี้ฟิล์มกันรอยนะคะจับได้เลยเนี่ยติดให้เรียบร้อยแล้วเป็นฟิล์มกันรอยแบบใสนะคะฟิล์มตรงเบ้าจับยังเห็น ติดให้เรียบร้อยแล้วเนียนมากฝีมือระดับโลกนะคะ <laughs> ระดับ3โลกคือลูกค้าแทบจะไม่เห็นเลยอะว่า
ขนาดเมื่อกี้หนูก็มองไม่เห็นนะว่ามันอยู่ตรงไหน
เพราะว่าสมัยก่อนเขาจะติดเป็นฟิล์มเอ้ยเป็นเบ้าอะที่เป็นสีเงินสีดำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สวยอะตัวเองอันนี้เราติดแบบฟิล์มใส
ค่ะ
อย่างดีให้ค่ะก็ป้องกันแบบว่าอย่างเล็บมืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเปิดรถมันก็จะขูดตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ภายนอกค่ะที่สำคัญพี่อ๊อฟก็เคลือบแก้วให้นะคะฉ่ำๆไปเลยค่ะ
ค่ะ
สวยๆเลิศๆให้กับน้องนะคะแล้วก็คิ้วกันสาดนะคะการติดตั้งทุกอย่างก็จะเป็นของแท้ของ Mazda นะคะ โอเคเดี๋ยวเชิญเต็งถ่ายรูปนะกับ
ได้ค่ะ แม่ก็ถามวันนี้ไปรับรถกับใครแบบเป็นห่วงไปรับรถคนเดียวเหรออะไรอย่างเงี้ย
แบบ <laughs> เออพี่ก็แบบอ้าวไม่โคตรชิวอ่ะจะมารับรถคนเดียวจ้ะ
ค่ะตอนแรกหนูว่า
สุดอยู่นะ
จะนั่งแก๊ปไปรับรถคนเดียวอะไรอย่าง
เออ
โอ
เงี้ย
เออแบบ้
ย
ดีนะที่พี่ถามพี่ว่าเอ้าเต็งมากับใครไปคนเดียวค่ะแล้วมายังไงนั่งแก๊ปเฮ้อ